บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยัสตยะ ธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตภูตุง คังคาจะสพรหมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัย นิไรไสเสนะ เมรุราชพล นรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพี นาเคนทะ นาคีปีศาจจะภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะ มุขชา ชัยยะชัยยะ วรุณมุขสัตรา ชัยยะชัยยะจัมปาธินาคะกุละคันถก ชัยยะชัยยะ คัชคน นะตุรงสุกะระภุชง สีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขตยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาชัยยะสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารติน สทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญา ภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะระคเต ระคเส สุรภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพรหม เมนทคนา ชัยยะชัยยะ ราชาธิราชสัจชัย ชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจ จันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโย จะกุเวโร วรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโห กุมารโร ทัตรัตถโก อัฏฐาระสะมหาเทวา สิทธิตาปะ สะอาทโย อิสิโน เทสาวกา สัพพาปชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะ ชัยยะโสถีภวันตุเต ชัยยะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ.
บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถียัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อารเม ตัตระโข ภิกขวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคะตานัง อนุปปาทาวา ตถาคะตานัง ทิตาวะสาธาตุ ธัมมัฏฐิตา ทิตตา ธัมม นิยามะตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตัง ตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคเต เทเสติ ปุญญัปเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคะเตนัง ตถาคะตานัง อนุปาทาวา ตถาคะตานัง ทิตาวะสาธุ สาธาตุ ธัมมัฏฐิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิค อจิคเต เทเสติ ปุญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อุปปาทานะ อุปา อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุ ธัมมัฏฐิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิคเต เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมะนา เต ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุนตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตาม คิดถึง สิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อปปัตต อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติตะสันเตอจิคเตมุนีติ ผู้มีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น มีความไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า เป็นผู้มีแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตาย สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น มิใช่ตัว ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่า ของเราว่า ตัวว่าตนของเรา อทุวัง วิชิตัง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง อุทัง อุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสัง มยามริตัพพัง เรา อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมวิชิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเรา ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาณโย ครั้นปราศจากวิญญาณ อุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วก็แล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปัชชิตวา นิรัญชติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โพนตุ เยเทวา อัสมิง เยฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา ลัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาตะอายาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสปิสา สัพเพยขา สัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขันติ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมาตินัง สสามตินัง สสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ปัตติทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุภูชิตาสุทธิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกาเนยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอะ ริยัปปะเวทิเต สัพพสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวะยะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอันตระชัง นิจจังรักขติ ปุนปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโน ปะชังรักขตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ อัม สัมมตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังดัทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจลังจะยังพรังอรหันตันนันจเตเชนะรักขังพนิมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนิมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพนิมิสัพโส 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 สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพ อันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ขอโปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพเทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ